สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องคนชอบตกปลา channel นะฮะ วันนี้พามาตกปลานิลนะตามหาปลานิลใหญ่ หมายนี้เคยมาแล้วนะครับ เคยมาอยู่2-3 ครั้งแล้วตอนช่วงหน้าฝนนะ แต่ไม่ได้ใหญ่นะฮะได้แต่ตัวเล็กๆไป ตอนนี้ นั่งสบายแล้วครับ น้ำลดน้ำน้อยแต่อากาศหนาวๆนะฮะ จะมีแต้มไหมจะเจอตัวไหม ไปติดตามชมกันนะครับ มีเวลาประมาณ3 ชั่วโมงฮะ โอ้ยสำเร็จครับ ตอนถ่ายไม่เจอครับนะ นี่ฮะ เจอแล้วครับไซส์โบโบ้เลยฮะ นิลไซส์ใหญ่ครับนี่ฮะ เป็นโลฮะตัวนี้ สำเร็จแล้วครับ หลังจากตามมานานนะฮะเจอจนได้ครับ รู้สึกว่าไม่กินนะตกอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงครับปลาไม่กินเงียบมาก ระยะ27นะครับวันนี้27เสียดายตอนวัดไม่ได้ดูนะฮะ นี่ครับนะโอ้โหอย่างใหญ่ครับ โอ้ย ของใหญ่ครับนะของใหญ่โอ้โหประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้ โอเคเลย นี่ฮะ ตามกันต่อครับ นั่งตกอยู่เป็นชั่วโมงครับนะชั่วโมงจนเต็มครับไม่มีปลากินเลย กะว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงก็จะกลับแล้วครับก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้ตั้งอะไรนะ นึกว่าปลาไม่เข้าเพราะไม่ได้มานานประมาณ2 เดือนนะ ตัวมีครับนึกว่าจะไม่กินอากาศหนาวๆก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องนะ พอเข้าชั่วโมงที่2โดนตัวแรกก็ใหญ่เลยโอ้โห เสียดายเลยครับนะไม่ได้ตั้งกล้อง ไปตามกันต่อครับ โดนครับนะโดนแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หาทุ่นอยู่ซูมกล้องอยู่ไม่ทันนะ สวยนะครับ นี่ครับนะ อีกหนึ่งแต้มที่สวยครับ ต่อแล้วครับโดนแล้วครับนะไม่หลุดโอ้โหเสียดายเลยนี่ฮะ ไอ้สวยๆนะครับปลากินเบามาก เสียดายครับ เอาใหม่เอาใหม่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวหนึ่ง โอ้โหตัวนี้เกาะท้องฮะ นี่ฮะ เกาะคีบท้องมาเลย เนี่ยไซส์นี้ฮะจะเยอะมากนะฮะ ไซส์เล็กครับ โดนครับนะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับนะตัวนี้ มีไซส์แน่นอน ไปแล้วฮะ ไม่รู้ปลาอะไรครับ ปล่อยเลยฮะไม่รู้ปลาอะไรครับ นิลใหญ่ฮะนิลใหญ่ครับนิลใหญ่มาอีกแล้วใหญ่มากๆตรงนี้ นี่ฮะโอ้โหนิลใหญ่ครับนิลใหญ่ ตัวที่สองครับนะนิลใหญ่ฮะใหญ่มาก นี่ฮะ สวยเลยฮะสวยเลย วันนี้เข้าฮะ หลังจากไม่ได้มาตกนาน เรียบร้อยครับ ไซโลครับนะ นี่ฮะนี่ฮะ ใหญ่จริงๆฮะไซโลเลย แจ่มๆฮะวันนี้ แต้มที่สองครับนะมาเงียบๆแต่ก็มาฮะแต้มที่สองอย่างใหญ่ครับ สวยงามครับ โดนจนได้ครับนะแต้มที่สองแล้วฮะ หมายนี้ช่วงหน้าฝนมาอยู่2-3 ครั้งนะครับ ได้แต่ปลาเล็กไปนะปลาใหญ่ไม่ได้เลย โดนครับนะโดนแล้วครับ โดนตัวแล้วฮะไปสวยครับ นี่ครับอีกตัวฮะเต็มปากเลยฮะ ถอนได้สวยครับ ใช้พอได้อยู่ครับ ถอนแล้วครับนะโดนแล้วครับใช้พอมีตัวฮะสายสวยอยู่ฮะตัวนี้ พอได้ตัวฮะพอได้ไซส์พอได้ไซส์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคครับ ปลาเริ่มเข้านะแต่ก็ต้องกลับแล้วครับเสียดายฮะ นี่ฮะไป4 นิ้วฮะตัวนี้ ถอนที่สวยเลย ดูปลารวมกันครับนั่นนะปลารวมวันนี้ครับ นี่ฮะปลารวม ได้มีกี่ตัวนะฮะแต่มีโทฟี่2ตัวนะใหญ่ๆเลยฮะไซส์โลเลย ปลารวมนะครับสวยงามครับ ไซส์โล2ตัวนะ หมดเวลาครับนะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ปลากำลังเข้ากำลังกินนะฮะจะหมดเวลานะฮะ เดี๋ยวต้องมาซ้ำใหม่ครับหมายนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หมายนี้มีภาค2แน่นอน สวัสดีครับ